สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันแถวสมุทรสงครามนะครับอำเภอเมืองเรามาทำเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวแต่ไม่ใช่บ้านโครงการนะครับ ก็ มาทำโรงเรือนปลูกไม้ใบมาตรฐานนะครับไซส์3x5นะครับ ยอดฮิตไซส์นี้นะครับ รายละเอียดก็ตามมาดูเลยครับ ก็อันนี้จะเป็นสเปคมาตรฐานเลยนะครับ หลังคาโค้งขนาด 3x5 เนี่ยจะเป็นหลังคาจะเป็นพลาสติกใสนะครับ แสงผ่านได้เกือบ 100% นะครับ ตัวนี้ประมาณ 97% นะครับ แล้วก็จะมีมุ้งกันแมลงนะครับรอบด้านเลยนะด้านข้าง ไอ้ส่วนตรงหน้าจั่วเนี่ยก็จะเป็นมุ้งเหมือนกันนะครับ ถ้าตามมาตรฐานนะครับ แต่ ลูกค้าสามารถแจ้งได้นะครับ ว่าอยากจะให้มันกันฝนสาดหรือว่าจะปล่อยให้มันโล่งๆเป็นมุ้ง
Okay.
ถ้าจะเป็นการฝนสาดเราก็จะเปลี่ยนเป็นขึงพลาสติกแทนนะครับ แต่ถ้าจะให้มันอากาศระบายดีก็แนะนำว่าเป็นมุ้งดีกว่านะ เพราะว่ายังไงฝนก็สาดได้อยู่ดีครับตรงนั้น พื้นที่เนี่ยมันจะอยู่บริเวณข้างบ้านนะครับ ก็ลูกค้าไม่ได้เอาให้มันแน่นมากก็พอดีพอดีครับ ถ้ามีพื้นที่เหลือประมาณนี้ถือว่าโอเคเลยครับ ก็สามารถเดินรอบด้านได้ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามหลบหลีกไอ้ส่วนของที่หลังคามันจะ สาดน้ำมาใส่นะครับ มันจะได้ยืดอายุการใช้งานโรงเรือนได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าพื้นที่เราแคบจริงๆ ก็จำเป็นต้องทำก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็แนะนำว่าอย่าให้อยู่ใต้ส่วนที่ชายหลังคามันเทน้ำมานะครับ มันจะได้ ใช้ได้นานนะครับ นี้พื้นที่ลูกค้าเขาก็โอเคนะครับ เป็นงานติดตั้งบนพื้นดินนะครับ เป็น หินกรวดนะครับ เม็ดใหญ่หน่อย แต่ว่าลูกค้าโรยไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็แบบนี้ก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ก็ขุดดินก็ถือว่าเป็นงานติดตั้งบนดิน ลูกค้าจะเพิ่มตัวระบบพ่นหมอกแล้วก็ตัวพัดลมไปด้วยนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้ นี่ก็เป็นชุดควบคุมมาตรฐานสำหรับควบคุมครับอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นที่อยู่ในโรงเรือน เราจะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ จับ วัดไว้ตลอดเวลา ก็เราสามารถดูค่าเรียลไทม์ได้ผ่านบนมือถือเลยนะครับ ว่าตอนนี้มันอุณหภูมิเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ส่วนรุ่นที่จะมีกราฟดูย้อนหลังได้จะต้องเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับมีโอกาสเราจะทำเป็นคลิปแยกให้ดูนะครับ ว่ามีระบบแบบไหนให้เลือกบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็จบเรียบร้อยครับ ประตูติดตั้งอยู่ด้านนี้นะครับ ลูกค้าเขาจะเดินเข้าออกจากด้านหลังบ้านนะครับ ก็มาตรฐานเลยครับ อันนี้จะคุมสแลนแค่ด้านบน แล้วก็ด้านฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ส่วนด้านตะวันออกที่ติดบ้านเนี่ยก็ไม่ต้องคุมนะครับด้านแล้วก็ด้านหน้าหลังก็จะไม่คุมนะครับ ก็เพราะว่ามันไม่มีแดดเข้า
Okay.
แต่จริงๆก็ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ประมาณนี้ก็ทำแบบนี้ได้นะ แต่บางทีถ้าเกิดเป็นงานที่บ้านตรงข้ามเป็นกระจก หรือว่ามีอยู่ติดกับแม่น้ำหรืออะไรที่มันจะสาดแสงให้มันสะท้อน มาใส่ในโรงเรือนได้ ถึงแม้ว่าแดดจะไม่ได้ส่องจริงๆ แต่ว่ามันสะท้อนอย่างอื่นมาได้เนี่ยก็ควรจะคุมนะครับ เพราะไม่งั้นน้องเขาก็จะร้อนได้นะครับ ก็เหมือนกับที่เราไปนั่งริมทะเลหรือนั่งริมแม่น้ำอยู่ทั้งวัน ถึงแม้ว่าจะอยู่ในร่มนะครับ ก็ยังจะตัวดำได้นะ เพราะว่ามันแสงมัน สะท้อนกับพวกน้ำพวก โครงสร้างตึกกับพวกสีขาวๆหรือกระจกอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยก็ต้องดูให้รอบด้านนะครับ ก็สำหรับงานนี้ก็สั้นๆครับ เป็นงานมาตรฐาน ก็สามารถปลูกไม้ใบในนี้ได้เลยนะครับ ก็จะวางบนพื้นก็ได้ หรือว่าจะมีทำชั้นวางเพิ่มก็แล้วแต่ลูกค้าเขาสามารถเพิ่มเองทีหลังได้ ครับวันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆครับ ง่ายๆว่า พื้นที่เยอะแต่ว่าสร้างนิดเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่า3x5นี้ ก็สามารถจะปลูกได้แบบ พอสมควรแล้วนะครับ พื้นที่ไม่น้อยแล้วก็ไม่มากเกินไปนะครับ ไม่ทำให้เสียพื้นที่บ้านไปมากนะครับ แต่ก็ไม่น้อยไปจนถึงขั้นว่าจะปลูกอะไรไม่ได้นะครับ ก็ นี้ก็ใช้เวลาทำติดตั้งไป2วันนะครับ ก็จบเรียบร้อย ก็ งานของเรามีประกันทุกงานนะครับ ก็ภายใน1ปี ถ้ามีอะไรก็ทักมาได้ตลอดนะครับ เราดูแลให้ฟรีนะครับ ส่วนถ้าเกินก็ยังทักมาได้ครับ ก็ยังดูแลให้อยู่แค่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมบ้างนะครับ เป็นค่าเดินทางหรือค่าวัสดุที่ซ่อมแซมครับ ถ้าเป็นอุบัติเหตุเนี่ยก็แจ้งด่วนมาได้เลยนะ ท่านไหนสนใจก็ทักมาถามพูดคุยกันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็ มัดจำจองคิวล่วงหน้า ช่วงนี้ก็ประมาณสักเดือนครึ่งหรือเดือนหนึ่งครับกำลังดี ถ้าสมมติต้องการด่วนหรือยังไงก็ลองคุยเป็นเคส by เคสได้ครับ เพราะว่า ต้องดูเป็นงานๆไปว่ามันจะสามารถพอจะแทรกได้ไหมอะไรอย่างนี้ครับถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนที่เราอยากให้เราทำเป็นคลิปออกมาก็แจ้ง พิมพ์คอมเมนต์บอกก็ได้นะครับ หรือจะทักมาทางไหน ทุกช่องทางก็คือถึงเราหมดนะครับ เราจะไล่ดูทุกคอมเมนต์แล้วก็ไล่ดูทุกข้อความในทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะ LINE Facebook หรือว่า YouTube เว็บไซต์อะไรทักมาทางเมลอะไรก็คือจะมีคนตอบให้ทั้งหมดนะครับ ก็ ไม่ต้องห่วงว่าจะติดต่อกันไม่ได้นะครับ ก็สำหรับเรา สำหรับวันนี้ครับก็สั้นๆครับคลิปมาตรฐาน ปลูกไม้ใบขนาด 3x5 ครับก็ตั้ง 2 วันจบ ถ้าอยากได้ประมาณนี้ก็ทักมาได้เลยครับ อายุการใช้งานอยู่ประมาณ 2-3 ปีครับ ก็ไปเปลี่ยนแผ่นกันใหม่ ก็ใช้ไปได้อีก 2-3 ปีก็พอเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะเหมือนของใหม่นะครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ